โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งกับ Seed Gamer ครับผม <coughs> โอ้ย โอเคครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม WWE ทู เค สิบห้า นั่นเองนะครับ กับโหมด My Career นะครับแหม อื้อหือไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียว โอเคครับ เนื้อเรื่องต่อจากครั้งที่แล้วเลยครับ วิลมีปัญหากับ William Regal นะครับ ยาวนานยาวไกลมาก โอเคครับ มาต่อเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา <sighs> เผื่อเว้ย มาป้งมาปั้มอะไรแบบนี้ อืม พอ ช่วงนี้ไม่มีใครอยู่เขาได้จริงก็สำหรับ Seed Gamer นะ
And this one should blow the roof off the house.
พี่ซีด เรานะหืม
And he's toast. Woo, a little showboating going on here.
นอนอ นอ นอเสียมพังจ่อยเลยเด้อ
A sharp kick.
อย่าจ่อย
Nice move.
อย่าจ่อยอย่าจ่อย
There's the uppercut. A swift kick, and the boot connects with the abdomen.
เตะไป เตะไป เตะเอาชิบหายพลาด เอาหืมดวลพลังกันวันนี้
Collar and elbow tie up.
อ้าว ตรงกันพอดี จิตใจตรงกันหรือไงฮะ เอาเสียมพัง จับ จับหลังมาวันนี้ พี่ซีดได้ก่อนนะพี่ซีด อือหือบิดมาวันนี้ side headlock ชิบหาย เอ้ย ไม่เอาไม่เอา ริวจะไม่ยุ่งเอือ จังหวะนี้โดนลากไปทำอะไรฮะ ทำอะไรฮะ
Oh, out of nowhere.
รู้ทันเว้ย เชียฟาด เออตุ๋ยท้อง
Great move.
เตะ จังหวะนี้
And there's an amazing counter.
อื้อหือ backflip ไม่รู้จักพี่ซีซะ
Nice, well-placed kick to the ribs.
แล้วพี่ซีดอะ
What a reversal.
รู้จักไหมเอาโดนลากมาจังหวะนี้
An aggressive shot to the midsection.
โอ้ โห โดนเตะมาวันนี้ โอ้โห โดนยันกระทืบเป็น อื้อ หือ
Look at C M Punk here.
เสียมพังเอ้ย สงสารกูหน่อย
What a kick that was.
บอกว่าสงสารกูหน่อย
Just trying to goad his opponent into making a mistake here.
จระเข้ฟาด หางมาเลยฮะ
Trying to get under his opponent's skin with this one.
อ้าวพาไปนอนแล้ว
Oh, mama!
อืม อีกไม่นานก็ได้เวลานอนแล้วนะเสียมพัง อ้าวโดนต่อยอย่างวันนี้
Oh, a reversal. Oh!
อ่ะจังหวะนี้มา เอ้า เฮ้ย อ่านะขัดได้จังหวะนี้ ซู เพลกกลับ
And Mister Amazing comes up with a counter.
ฮะ อันนะอันนะนะลุกขึ้นมาเสียมพัง จับเชือกอยู่ใยจับเชือกอยู่ใยฮะ จับเชือกอยู่ใย อื้อหือ backbreaker ไปหนึ่งที Moonlight Drive ดีกว่า สำหรับซีมพังเนี่ย
Oh, this isn't good.
ไม่ธรรมดา
What a move.
ลุกขึ้นมาเตรียมตัวจับใส่
Uh-oh, look at this.
ท่า อือ หื
Oh, how to put him away.
อ บัมตูดมาหาอะไรอะ อือหื
What in the world? Did He's got him covered.
อเอาไข่พี่ไปกินไหมน้อง สอง สาม เรียบร้อยอะ
Mister Amazing wins.
อือหือ ท่านี้นะ ฮะ
And here's some highlights from the matchup.
เอาไข่พี่ไปกิน โอ้โห
Let's go to the highlights here.
ดมไข่พี่นะครับ เออ ชนะง่ายได้ แล้วแม้
Here is your winner,
ถึงแม้จะเป็น
Mister
ซี เอ็ม Punk ถึงแม้จะเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับใหญ่โตนะฮะ สี่ดาวอะโอเคครับ พูดงี้มาหลายรอบแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรมาเกิดขึ้นเลย แน่ เอาแล้วไม่มีเรื่องกับ William Regal แล้วเหรอ หรือผมจำผิด ช่างเถอะ เจอบิ๊กโชว์ดีกว่า อัดบิ๊กโชว์กัน ผมผมไม่ได้เล่นนานกลับมาก็งงๆเหมือนกันเนื้อเรื่อง
This is it. These two superstars will test each other's will to determine who the best competitor is here tonight.
บิ๊ก โชว์ เงา เงาเงาเงา ลุกขึ้นมาเตะ
You hear how his leg connected? He's putting those educated feet to good use.
เตะ เตะเป็นลูกขนุน
No, wait, nice reversal.
backflip เตะเอาฟาดโอ้ อย่าจับ
He's in big trouble.
อืม บิดกลับมาได้จังหวะนี้เอส
Gets out of trouble there.
ทีโอ ไปอ่ะ
Oh, look at the emotion.
อันน่ะล้อเลียนอีกแล้ว ลุกขึ้นมาจังหวะนี้ ลูกขนุนน้อยของพี่ ลูกขนุน
Oh, Cole, look at that.
น้อยของพี่
Now that's how you hurt an opponent.
ลูกขนุน ของพี่
And the boot connects with the abdomen.
ลูกขนุนของพี่ เอ้ย จับบิ๊กโชว์ด้วย เอ้า แรงเยอะนะมึงไงฮะ แรงเยอะแล้วกลัวชิบหายแล้ว อ๋อ โดนลากแล้วครับแม่ เอ้า ซู ฟ้าโอ้
Oh, man. Right now he's just saying, I can do whatever I want to you.
ยเหยียบอก
And there's nothing you can do about it.
เหยียบ อกพี่ไม่ว่าแต่อย่าเหยียบใจพี่ก็เพราะเดี๋ยวใจพี่สลาย
God, is it pressing a super button to move that fast?
ฮะ เดี๋ยวใจพี่สลาย
I mean, those kicks won't give you a good feeling.
เข้าใจไหมเดี๋ยว ใจพี่สลาย
I can promise you that.
อืม
And a boot to the gut.
เตะ ไปนะวันนี้
Big Show easily counters that.
อยากจับบิ๊ก โชว์อ่ะอยากจับบิ๊ กโชว์อ่ะ
What a display.
เฮ้ย ไม่พอช่างแม่ง เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างงี้ ชิบหายแล้ว อะไรแล้ว อืม บิดกลับมาได้จับวันนี้จับ เอส ที โอ อีกรอบหนึ่งอะ จังหวะนี้
Uh-oh, look at this.
จับมามูนไนท์ไดรฟ์ดีกว่า
Trying to put him away.
อื
That's it.
ม
He's out.
บิ๊กโชว์อะจังหวะนี้จะโดนท่าไม้ตายนะวันนี้
That'll get your amazing hits it.
อือ หื
Can he capitalize?
อ
What's the Big Show have to do to
ท่า ต่อยของบิ๊กโชว์อะ
get back in? There's the cover.
Knock out Punch สอง
Can he do it?
สามเอ้าไม่สามเหรอวะ
And Big Show powers out. Uh-oh. It might be time to run.
ชิบหายแล้วเตะเลย ตัดกำลัง ตัดกำลัง เพราะลูกขนุน เพราะลูกขนุนชิบหายแล้ว มันเวียงกูอีกแล้ว ไอ้สัส จับขึ้นมาจังหวะนี้ อือหือบิ๊กโชว์โดนบิดกลับอีกแล้วอะดัสเล็กสปิปเข้าไปอะ
Great reversal.
มันยังไม่ตาย มันยังคงหายใจใช่ไหม คงหายใจใช่ไหมชิบหายแล้วโดน
Now with complete control.
เอส ทีโอ
There's the reversal.
จากบิ๊กโชว์อะ โอ้โดนลากอีกแล้ว โดนลากอีกแล้วไม่เข้าใจจะลากทำไมในเมื่อโดนลากแล้วก็ไม่รอดอยู่ดี
What a reversal.
arm drag ไปฮะ
Oh, look at the emotion.
อืม ชาร์จไปฮะ ได้ทั้ง stamina ได้ทั้งเปอร์เซ็นต์นะฮะ
Oh, look at the emotion.
หลับ ยาวเลยทีนี้
I don't know how much more damage he can take. Just trying to goad his opponent into making a mistake here.
อืม Spinaroonie โอเค บิ๊กโชว์ อืม เข่าไปเด็กที่ <laughs> คนตีนนี่ อืม Moonlight Drive อีกรอบหนึ่ง Moonlight Drive บิ๊กโชว์คนนี้ต้องไม่ธรรมดา
Jeez.
อืม ต้อง
Hey, wait a minute. What's he doing here?
จับไปเข้าเชือกฮะ ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึก อยากเป็นลูกสมุนวิลเลียมลีเกิลนักใช่ไหม
Look at this.
เด้งดึงจับอะ เคโอ
You gotta be kidding me. Devastating. Simply
อือหือท่ามันจะสวยอะไร
devastating.
ขนาดนี้
Take a look at that again.
กดเลยนะจังหวะนี้กรรมการ หนึ่ง
That should do it right there.
สอง
Two,
สามเรียบร้อยฮะ
three. Mister Amazing wins.
ชนะโอ้โห เออ จะมีอะไรหยุดยั้งเราได้ไหมเนี่ย
Well, let's, let's go to the highlights here.
อืม
Here is your winner,
ผู้ชนะก็คือ
Mister
มิสเตอร์กัน
Now, let's be honest.
Seed Gamer
This really isn't even close.
โอเคฮะ จบแล้วสำหรับแมตช์ที่สองนะฮะ ห้าดาวเลยเหรอ เออเออแล้วแต่ ตอนนี้ยังเป็นฮีลอยู่นะ โอ้ย กูเบื่อเว้ย เอ้ย เจอเลสเนอร์วะ งอ เจอของใหญ่เว้ย เจอแบบระดับ top เว้ย ว่าไงครับ
If WrestleMania thirty has taught us anything, it's that Brock Lesnar can do absolutely
ระดับ top ของ เราอัน น่าน่ามีหลบ มีหลบเว้ย มีหลบ
anything inside that ring when he puts his mind to it.
มีหลบใช่ไหม
You know, I'm still shocked that he conquered Undertaker's WrestleMania undefeated streak.
เอาชิบหายแล้วบล็อกเลสเนอร์เวียงมา อือหื อ
What an impact from that kick!
คนนี้เขาโหดจริง โหดยังไงก็ ช่างแม่งจอ
And there's an amazing counter.
เบเกอร์อย่างนี้ จับ เอาเฮ้ยเฮ้ยไปไหน เอาลั่นเลย อันนั้นนั้นรู้ทันนะข่าวไปฮะ
Great reversal.
ลูกขนุนของพี่
Oh, that's devastating.
ลูกขนุน
Ouch! Did you hear how his leg connected?
ลูกขนุนของพี่อืม ต่อยไป เตะไปจังหวะนี้ backflip ใส่บล็อกเลสเนอร์
Saw that one coming.
แล้วก็ อือหือ
Wow, what a drop kick.
เจาะยางเข้าไปฮะ
And now it is show-off time.
โอ้โห นี่เหรอเลสเนอร์ที่เรารู้จักกัน
Don't waste time gloating here.
อันเดอร์เทเกอร์ก็ปราบมาแล้วอ่ะปราบมา
Oh, what a body shot.
แล้วอ่ะ
Ow, hard kick to the ribs.
ปราบมา แล้วอ่ะปราบมาแล้วใช่ไหมฮะ เอาชิบหาย กดผิด อืม ต่อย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 
Oh, man.
อย่าพึ่งมึนอ้าว
He anticipated that move perfectly.
โดนต่อย กลับ เลยฮะ อ้าวจับมาทำอะไรจังหวะนี้อืมจะสแลมใช่ไหมฮะจะสแลมโดนบิดกลับจับ คืนอืม backbreaker
He was one step ahead on that one. Just trying to goad his opponent into making a mistake here.
อ๋อ โอ้โห บล็อกเลสเนอร์นี่เหรอบล็อกเลสเนอร์
And did you hear the impact on that kick?
บล็อกเลส เนอร์เหรอ บล็อกเลสเนอร์กำลังจะโดน
He's measuring.
Moon Knight Drive
That's it. He's out. Trying to get under his opponent's skin with this one.
รู้จัก เปล่าพี่เนี่ยฉายาคือเจ้าพ่อก๊อปปี้ลุกขึ้นมาเลย เจ้าพ่อก๊อปปี้กำลังจะ โชว์แล้ว
Look at this. He's mocking his opponent.
เอฟไฟ ว์
Great counter.
เอ้า โอ้โหสวนได้ฮะมันมันเปลืองไหมเปอร์เซ็นต์กูหายเนี่ยมันต้อง
He was able to reverse and get out of that.
อืมต้อง ทำใหม่เนี่ย stamina กูก็ต้องลดลง เพราะมึง
It's been well known for some time that Brock Lesnar does not discuss his private life.
เข้าใจไหมฮะ
What we do know is he grew up on a farm in South Dakota, and at every amateur level was a champion wrestler who dedicated himself to being pound for pound the best competitor that can be found in any ring.
เข้าใจ ไหมเข้าใจไหม กว่าจะได้ stamina มาเนี่ยอือหือ มันต้อง อื ม ลงทุนด้วย หยาดเหงื่อ แรงกายแรงใจนะเข้าใจไหม อื
Look at the agility.
อโอ้โห
Oh, look at the emotion.
การคอไปเลยนะฮะจังหวะ นี้
Oh, man, is he fired up.
ไม่ไม่มันไม่ไหวแล้วเอา backflip พลาดแล้วจังหวะนี้เอางงงงก็ดิงงก็ดิงงก็ดิ
Big elbow. Look at this.
งงก็ดิมุมไหน drive อีกรอบนะฮะ
How awesome is that?
ยังไงก็จะ เอฟ ไฟว์ ให้ได้ฮะ ยังยืนยันที่จะ
They say imitation is the sincerest form of flattery, but I don't think that's the case here.
เอฟ ไฟว์ ฮะ โอ้ เรียบร้อยเลยเอฟ ไฟ
An amazing move.
ว์
King, what does Brock Lesnar need to do to win this? When you know the submissions that this guy does, there's always the threat of locking in a devastating hold.
จะแพ้ ภัยตัวเองหรือเปล่า สำหรับ บล็อกเลส เนอร์ฮะ กรรมการ มา
And that's what he's gotta be thinking about. Here's a cover.
หนึ่งสองสามโอ้โหบล็อกเลสเนอร์ทำไมมันชิวจังวะชิวไปไหนเนี่ย
Well, let's take a look and here's some highlights from the matchup.
ชิวก ว่านี้มี มีอีกไหม
Here is your winner, Mister Gunn.
อ๋อสี่ดาวครึ่งอะอืมมันต้องรอจนกว่าศึกใหญ่เราจะมานะฮะที่เราเลือกไว้นะฮะ เออเจอคริสเจริโก้นี่ค่อยน่าลุ้นหน่อยอือหือ วาย ทู เจ ฮะ วายทู
Y two J will have his hands full here tonight.
เจ วายทูเจ เห รอ
Well, he'll undoubtedly be looking to his Jerichoholics for some moral support.
วาย ทูเจ ใช่ไหม คริสเจริโก้คริสเจริโก้หืมขอโทษทีนี่ไม่ใช่
Ouch! And did you hear the impact on that kick?
Raw is Jericho มัน Smackdown ฮะ
Down goes Jericho. Well, down but not out, Cole. Mark my words, Jericho's not out.
อืมเข้าใจ ไหม วายทู เจ วาย ทูเจ
Another shot with the boot. A swift kick.
ทำร้ายคนแก่นี่มันสุดยอด อื
Oh!
ม อ๋อลูกขนุนของพี่ชิบหายโดนต่อย
Oh, right to the gut. Struggling for control.
โอ้ยเบื่อเว้ย จังหวะนี้อ้าวโดนผลักดิครับแม่ จังหวะนี้เอ้า โอ้โห
He anticipated that move perfectly.
โอ้โห จับขามาจังหวะนี้ โดนล่าอีกแล้วฮะ จังหวะนี้โดนล่ามา
There's an amazing counter.
อืมสวนเว้ย
Oh, what a painful kick.
เตะ
Oh!
เตะ
He's putting those educated feet to good use.
เตะ ลูกขนุนของพี่ ลูกขนุนของ
In a boot to the gut
พี่
and a shot to the solar plexus.
อื ม อืมเตะอย่างเดียวแล้ว
Nice, well-placed kick to the ribs.
ตอนนี้ ไม่สนใจ
And the boot connects with the abdomen. Did you hear how his left connected?
อืมฟาดหางแม่ง
Jericho's been dropped.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตื่นเจริโก้อย่ากูบอกอย่าเพิ่งตื่นไงฮะ
Jericho maneuvers his way out of trouble. Yeah, I didn't see that one coming, Cole.
ฮะกูบอกอย่าเพิ่ง ตื่นไง ไม่ เชื่อฟังกันเลย
Works high, this could be big.
ฮะ ไม่เชื่อฟังใช่ไหม มานี่ ไปโดดเดี่ยวกับพี่เถอะน้อง ไป ลุย
Oh, did you see the force behind that? Uh-oh, trying to put him away.
อืมหมู นายไดรฟ์ดีกว่า วาย ทู เจ
Amazing hits it.
เรียบร้อย
Can he capitalize?
โอเคฮะ ลุกขึ้นมาเลยฮะ รู้จักเจ้าพ่อก๊อปปี้หรือเปล่า
Talk about sending a message.
โค้ด
An amazing move.
เบรเกอ ร์ กดเลยกรรมการมา หนึ่ง
Shoulders down.
สอง สาม โอ้โห
And that's the match.
ชิวอีกแล้วฮะ สี่แมตช์แล้วครับ
We got a couple of highlights. Let's go to the highlights here.
ชิว จังเลย อือหือ
Here is your winner, Mister Gunn. He gets a big victory here tonight.
สี่ดาวฮะ เดี๋ยวไปอัพ stamina แป๊บหนึ่งอะ ไม่ใช่อัพ stamina ดิอัพ stat โอเคฮะเอออีกแล้ว เออ เอลฮอนเดโล กูเอาเอานิ้วเขี่ยก็ชนะแล้วมั้ง ทำไมรู้สึกว่าเราตัวบางกว่าเอลฮอนเดโลอะ
As the bell rings, remember that there's no guarantee anyone will walk out of this with their careers intact.
แต่มันตัวเล็ก กว่า ให้ อภัยได้ อืมบอกว่าใช้นิ้วเขี่ยก็ชนะ
He's putting those educated feet to good use.
แล้ว จริงอะจริงไหมไม่จริงก็ได้ครับ บอกว่าจ
He gets out of trouble there.
ริงไหมกูถามก็ตอบสิ ฮะ
Collar and elbow battling for control.
จังหวะนี้อ้าวใจตรงกันอีกแล้วฮะอ้าวใจตรงกันอีกแล้วโดนผลักไปดิมึงอะเออ ไอเตี้ย ไอเตี้ยไอ
Oh!
เตี้ยไอเตี้ย
A big fist to the gut.
เข้าใจไหมไอ เตี้ยโอ้ยโดนสวน
He was able to reverse that. Collar and elbow tied up.
โอ้ยจะล็อกอะไรนักหนาวะ บิดลิสล็อกมาจังหวะนี้ เอาไว้กูได้ก่อนเว้ย บิดลิสล็อกมาเหมือนกันนะอือหือ เออกูเจอก่อนอีกแล้วอ่ะ ขอโทษที Back Hammerlock ไปฮะ Back Hammerlock ไปอย่างนี้ Back Hammerlock ฮะ ลูกขนุนของพี่ลูกขนุนของพี่
He does it again.
ลูกขนุนของพี่
Oh, that elbow's gotta hurt.
ลูกขนุน
Whoa. And he does it one more time.
ไม่คิดจะสวนเลยใช่ ไหม
Not today.
อันนะจะสวนจะสวนเว้ย
Too fast.
เขาจะสวนเว้ย Backbreaker Neckbreaker
Playing mind games.
อืมอืม อื
Yeah, a little intimidation there.
ม
Trying to get under his opponent's skin with this one.
ขอสำรวจหน่อยว่า ท่าเอลฮอนเดโรเป็นท่าอะไร มา ก่อนอื่นก็ เอ้า เฮ้ย
Oh, man.
โอ้โห Underhook ดี ดี ที เลยเลย มา นี
Whoa, he's measuring.
่ Moon Knight Drive กูสำรวจจากตัวนี้ก็ได้วะ โอเคฮะ รู้จักพี่น้อยไปแล้วนะเจ้าพ่อก๊อปปี้ฮะ ไปไอเอลฮอนเดโร
Uh-oh, look at this.
ท่ามันคือท่าอะไรกูขอดูมาหน่อย โอ้โห โอ้โห ท่าเหี้ยอะไร เนี่ย
Take the wind out of your sails. He thinks he has it.
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห บอลแล้วใช้นิ้วเขี่ยก็ชนะแล้วเนี่ย เออ แมตช์ที่ห้าป่าวะใช่ไหมแมตช์ที่ห้าผ่านไปแล้วฮะ
Here's just some of the action. Here is your winner, Mister
ชีวิต โอ้ เออ มาแล้วได้ ยังเลือก WrestleMania ไม่ได้นะฮะ Extreme Rule Extreme Rule ได้อะไรวะ วี ซี โอเค โอเค นะครับแชมเปี้ยนอันนี้ Survivor Series แล้วกัน โอเคฮะ อะไรวะ ลืม ที่ผมเลือกมี Extreme Rule Night of Champion Survivor Series นะฮะศึกใหญ่ที่ผมจะลงไปแข่งนะฮะ แมตช์นี้เลยเหรอ หรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง อ๋อ โอเค โอเค เขาบอกว่า Daniel Bryan ยังไม่เคยแพ้ใครนะ ในหกเดือนที่ผ่านมานะ คุณคิดว่าจะหยุดสถิติของเขาได้ไหมฮะ เอาแล้ว William Regal คือจบในเรื่องแล้วเหรอ ผมผมจำในเรื่องไม่ได้จริง Daniel Bryan ต้องต้องการผู้ต่อสู้ในศึกใหญ่ครั้งต่อไปนะ ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าเธอเนี่ย สามารถหยุดสถิติของเขาได้นะฮะ อ๋อ เธอจะเจอกับเขาในศึก Pay Per View ต่อไปก็คือ Extreme Rules นั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าอย่าอย่าทำอย่าทำให้ขายง่ายในการแพ้นะ โอเคได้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  จบ โอ้ยรัน จบแมตช์นี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อนแล้วฮะ
According to Jack Swagger,
อุ้ยลั่น
it's time for everyone to live in his America.
อะไรเรา ลูกขนุนของพี่ อืมซ้อมก่อน สมมุติว่ามันเป็นแดเนียลไบรอัน
Kick to the
แล้วกัน
And there's an amazing counter. What a kick that was.
พ่อแดเนียล พ่อไบรอัน
And the boot connects with the abdomen.
ไบรอันเดอะซวยอ่ะ
Oh, he lands that one right to the head.
ไบรอันเดอะซวย ไบรอันเดอะซวย เอาสวยได้ต่อย
The reversal by Jack Swagger.
เอาอ้าวจะ
A battle of wills now.
โดนพลังกับพี่เหรอน้อง ไม่มีปัญหาเอามันได้วะ
Jack Swagger making a move.
จับหลังมาตอนนี้ อ้าวอ้าวเอ้ยเกลียดมากเลยนี่ อืมเนินนั่นแหละ ดีมาก
When you have the amateur background that Jack Swagger has, you can pick any move as your finisher.
พ่อลูกขนุนของ พี่ ไอชิบหายจับอืมอืมมาลาบามาส
Swagger's Patriot Lock is one of the most grueling submission moves an opponent can get locked in.
แลมเปล่าว่าไม่ใช่นี่หว่า แบลลี่ทูบ ลี่ซูเพล็กนะฮะ ไอชิบ หายแล้ว
Swagger's Patriot Lock can rip the tendons right off the bone.
โอ้โหจังหวะนี้ จับมานะฮะ
Oh, man, that had to break some ribs.
ทุ่มใหม่ นะฮะ
Talk about being down and out.
อ๋อหอจังหวะนี้ เอ้ยหัวมันก็ชาร์จนานนะเว้ย จังหวะนี้ อือหื
See the pain shoot through the superstar's body off that slam.
อ Gauntlet Suplex อะใช่ไหมไม่ไม่รู้นะฮะว่าใช่ชื่อท่านี้หรือเปล่า
And he does it one more time.
โอ้ยกดทันนะเว้ย ไม่ทำอย่างเงี้ยกลัวฮะพี่แจ็ค พี่แจ็ค
Oh, look out here.
สแวเกอร์สแวเกอร์สแวเกอร์
Oh, man, that could be a knockout.
อืม อืมสแวเกอร์สแวเกอร์
And he dodges that one.
อยู่เฉยๆนะพ่อแจ็ค
What's he gonna do here?
รับรองว่าไม่เจ็บแน่นอน จังหวะนี้อืม คุ้มไปฮะ
You ever notice Swagger almost looks happy when he has an opponent in the Patriot Lock?
จังหวะ นี้ อือ เกี่ยวคอลงมา
He hears his opponent yelling in pain,
จังหวะ นี้โอ้โห
the crowd screaming for them to somehow break free, and Swagger has this warped smile on his face.
เตรียมตัวนอนแล้ว ฮะ เออกระทืบไป
He loves making people tap out.
กระทืบไปฮะ
It's really sick. Whoa, he's measuring.
อืมจับ Moonlight Drive ไปจังหวะนี้
An amazing move.
อื อ จับมันขึ้นมาขี้เกียจทำท่าก๊อปปี้อะไรแล้ว
Uh-oh, look at this.
ดมตูดพี่ไหมน้อง
Trying to put him away.
อือหือกลิ่นมัน สุดยอดพี่รู้ว่ากลิ่นมันสุดยอด
He hits it. Can he capitalize? And this has gotta be it.
หนึ่ง สอง
No, he kicks out at two and a half.
เอ้าไม่ สามว่ะ อืม
No, I'm not giving Jack Swagger a chance for any recovery here.
เล่น งานไปที่ หัว ให้หัวมันแดง เอ้าเอาแขนเหรอ อะไรวะ กูงงเว้ย เอ้า อะไร วะ
Can he score the pin?
กดเลยแล้วกัน
One,
หนึ่ง
two.
สอง
Swagger gets the shoulder up.
อ้าวหัวแดงแล้วเว้ย เออกดผิดกดผิด หัวแดงแล้วเว้ย
Impending doom being thrust upon Jack Swagger.
มานี่ ท่าอะไรนะ Tiger Suplex เหมือน Full Nelson Suplex นะฮะ Backflip เอาพลาดปะ อาจจะต่อย อื
And Mister Amazing comes up with a counter.
ม Backflip ไหม
Ooh, that hit. And that's a shot that could drop a grizzly.
เอ้ย ก็ตื่นจังเว้ย ก็บอกอย่าเพิ่งตื่นไงฮะ backflip อ้าวว้าวอีกแล้ว อ๋อเหี้ย อือหือ ชีวิตบัดซบจริงๆ
Oh, man. Oh, a serious knockout blow.
เตรียมตัวอนาคอนดาไวส์
He's got a knockdown.
อนาคอนดาไวส์แล้วจังหวะนี้
Will this be it? Oh, man, does that look painful?
อือ หือพี่แจ็คเราเป็นยังไงอะเรียบร้อยอะ
This is serious gut check time.
แจ็คสแวกเกอร์
Mister Amazing wins.
โอ้ my shoe style
And here's just some of the... Let's go to see what happened during that incredible matchup.
อ้าว ผมกดข้าม ผมเผลอกดข้าม ก็เอาไปง่ายๆแล้วกันคือ เรา
Here comes Daniel Bryan.
อะไรนะ เราแสดงความดีใจอยู่ดีแดเนียลแมนออกมา ออกมาก่อกวนนะฮะ ออก มา
Listen to the W W E Universe right now.
อืม เหมือนแบบอยากเผชิญหน้า จะโชว์ respect หรือ give him a cheap shot
Oh, man,
เราสายฮิลแล้ว give him a cheap shot ดิ Shake hand guys นะ by and shake ไหมจะเช็คไหม กูให้โอกาส กูบอกว่ากูให้โอกาสไงฮะ
This got ugly real fast.
ไม่จับมือกับกู
I have a feeling this rivalry is gonna heat up over the next few weeks.
บอกแล้วการจับ มืออ่ะบอกแล้วว่าอย่าจับมือขวาให้ยื่นซ้ายมาจับมือกันมั่นแล้วเจอเปล่า เกี่ยวอะไรกับลูกเสือวะ ลาก่อน no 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 <laughs> สุดยอดจริงๆ กลั่นแกล้งแดเนียลสุดยอดจริง ผมว่าแมตช์หน้าต้องมีอะไรแน่เลย โอเคแล้วก็หมดเวลาไปก่อนนะสำหรับวันวันวันนี้สำหรับ part นี้นะ เจอกันใหม่ part หน้าครับเรื่องราวของพี่ซีเราจะเป็นไงต่อไปนะกับการเจอกับแดเนียลไบรอันนะ ผู้ที่ยังไม่เคยแพ้ใครใน หก เดือนที่ผ่านมา โอเคครับ part นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าดูแล้วชอบ ก็กดปุ่มไลค์ ถ้าดูแล้วใช่ ก็กดปุ่มแชร์ แล้วแชร์ลิงก์ตามโซเชียลมีเดียของคุณ แต่ถ้าดังชอบและใช่ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้ครับ และอย่าลืมกดปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ และปุ่ม Subscribe กันเยอะนะครับ โยกบันไดเหล็กมาวันนี้ ฟาด เอาฟาดเบาเฮ้ย ไม่เอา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 กรรมการมันตื่นมา ดิ
Boy, he was able to reverse and get out of that.
เหวี่ยงเข้า turnbuckle ในวันนี้ครับ แล้วก็เอาเตรียมตัวจะเหวี่ยงออกมาในวันนี้ เหวี่ยงออกมา อ้าว ได้อยู่ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะวันนี้วิลเลียมลิเกิล แล้วก็ โดนเหวี่ยงออกมาอีกที ป้าบสะดุดบันได